พลตำรวจเอกเขมรินทร์อดีตลูกน้องคนสนิทบิ๊กโจ๊กขอพูดความจริงร่ายยาวความจริงสิบข้อหลังมีชื่อเอี่ยวเว็บพนันงานนี้สะเทือนวงการสีกากีต้องบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะทางด้านของพลตำรวจเอกเขมรินทร์พิศมัยหรือว่าน้องชายของพลตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัยค่ะซึ่งเป็นอดีตลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตรองผบตรได้มีการโพสต์ระบายความในใจผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครั้งแรกนะคะหลังจากปรากฏชื่อค่ะเป็นตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านพลตำรวจเอกเขมรินทร์ค่ะมีการระบุข้อความว่าความจริงสิบประการเพราะมีคนเป็นห่วงเยอะเหลือเกินจึงขอแจ้งเพื่อทราบทั่วกันนะครับหนึ่งผมมีความสัมพันธ์กับท่านเฉพาะในมิติของการทำงานในหน้าที่ราชการด้านการสืบสวนคดีสำคัญเท่านั้นไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวใดๆและไม่เคยรับใช้เรื่องส่วนตัวทุกกรณีและท่านก็ทราบดีว่าผมจะไม่มีวันรับงานที่ไม่ถูกต้องหรือรับงานเพื่อกลั่นแกล้งรังแกใครให้ท่านเด็ดขาดท่านจึงไม่เคยใช้งานผมในเรื่องที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ สอง ท่านเรียกตัวผมไปใช้งานด้วยเพราะความรู้ความสามารถของผมในด้านการสืบสวนคดีสำคัญคดีองค์กรอาชญากรรมที่มีความสลับซับซ้อนคดีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งผมมีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์มาก่อนโดยตลอดผมไม่ได้เป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาท่านเพื่อไปเสนอตัวรับใช้เพื่อหวังประโยชน์ใดๆจากท่านนอกจากได้โอกาสในการทำงานสำคัญและผมก็ทำผลงานให้ท่านในเรื่องสำคัญสำคัญมากมายตลอดหลายปี สาม การที่ผมได้รับการสนับสนุนให้ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งใดๆตลอดชีวิตราชการผมไม่เคยวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างที่ทำงานให้กับท่านผมไม่เคยร้องขอตำแหน่งใดๆแต่ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ท่านได้กรุณาตอบแทนการทำงานให้ผมได้ก้าวหน้าในหน้าที่ราชการโดยผมมิต้องร้องขอและผมต้องยืนยันว่าตลอดเวลาหลายสิบปีที่ทำงานให้ท่านท่านจะตอบแทนให้ความก้าวหน้ากับคนทำงานก่อนคนกลุ่มอื่นๆเสมอสี่งานสืบสวนเป็นงานที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากตลอดชีวิตราชการกว่า ยี่สิบห้า ปีของผมท่านเป็นคนหนึ่งในผู้บังคับบัญชาเพียงไม่กี่คนที่ใช้งานลูกน้องแล้วจะให้เงินไปทำงานตามที่ท่านสั่งการโดยตลอดท่านไม่เคยสั่งแห้งปากเปล่าเหมือนในนายส่วนใหญ่แต่ในขณะเดียวกันผมก็มั่นใจว่าผมก็ได้พยายามตอบแทนท่านด้วยการช่วยแบ่งเบารับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำงานให้ท่านด้วยงบประมาณส่วนตัวของผมเองเป็นจำนวนมากด้วยเคารพและด้วยสำนึกที่มีต่อท่านเช่นกัน ห้า การที่ผมถูกกลั่นแกล้งกล่าวหาถูกดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยอยู่นั้นผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผมผมจึงยืนหยัดที่จะต่อสู้ในแนวทางที่ถูกต้องตรงไปตรงมาตามกระบวนการยุติธรรมผมไม่เคยวิ่งเต้นร้องขอความช่วยเหลือทางคดีจากใคร ส่วนท่านใดที่เมตตาเป็นห่วงให้ความช่วยเหลือผมขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งและเมื่อผมกับท่านมีแนวทางในการต่อสู้คดีและแนวทางในการตอบโต้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เพื่อรักษาเกียรติยศและกอบกู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาไม่สอดคล้องกันกับท่านผมก็ได้แยกตัวออกมาไม่ได้ร่วมสังฆกรรมกับท่านตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากผมถูกกล่าวหาเพียงไม่กี่เดือนซึ่งรวมระยะเวลาที่ผมกับท่านแยกกันเดินก็เกือบๆจะสองปีแล้วและผมเป็นลูกน้องของท่านคนแรกในแปดคนที่ถูกดำเนินคดีร่วมกับท่านที่แยกตัวออกมาจากท่านโดยผมก็ไม่ได้ไปร้องแรกแหกกระเชอบอกใครๆหกท่านไม่เคยใช้กำลังประทุษร้ายใดๆต่อผมเพราะท่านทราบแน่ว่าถ้าท่านทำผมสวนแน่ๆรวมถึงหากท่านพูดจาว่ากล่าวตำหนิผมอย่างไม่ถูกต้องเหมาะสมผมจะทัดทานโต้แย้งท่านในระดับเดียวกันทันทีตรงไปตรงมาเช่นกันโดยตลอด เจ็ด ผมเคารพและสำนึกในโอกาสที่ท่านให้กับผมมาตลอดและผมยืนยันว่าผมไม่เคยก้าวล่วงให้ร้ายอะไรท่านแต่อย่างใดทั้งที่ก็มีผู้ที่พยายามจะให้ผมให้ร้ายท่านในยามที่ท่านเคยเพลี่ยงพล้ำไม่มีวันที่ใครจะมาโน้มน้าวให้ผมไปให้ร้ายรังแกท่านได้แต่อย่างใดความจริงคือความจริงครับ แปด บุคคลรอบตัวท่านมีหลายกลุ่มหลาย layer ต่างบทบาทหน้าที่เช่นกลุ่มรับใช้ใกล้ชิดแบบข้าเก่าเต่าเลี้ยงกลุ่มสาย entertain กินข้าวร้อนนอนแอร์เย็นร่วมจิบไวน์ไฮโซกลุ่มตลกหลวงกลุ่มวอลเปเปอร์งานไม่ทำแรงไม่ออกยืนเสนอหน้าตอนแถลงข่าวและกลุ่มกุนซือเฮงซวยอวยเข้ารกเข้าพงเพราะได้ประโยชน์จากท่านแนะนำเมื่อไหร่ชิบหายเมื่อนั้นสุดท้ายพวกผมกลุ่มคนทำงานรับมอบหมายงานไปทำให้สำเร็จรายงานผลแถลงข่าวได้นอนสองวันรับงานใหม่ไปทำให้เสร็จรายงานผลแถลงข่าวนอนสองวันรับงานใหม่วงจรอุบาท ห้าห้าห้า ท่านต้องแยกแยะให้ได้ว่าใครกลุ่มใดทำให้ท่านต้องเดือดร้อนแบบนี้เก้าผมมีวุฒิภาวะและมีประสบการณ์กับเรื่องเฮ่ๆแบบนี้มาแล้วผมเข้าใจดีว่าที่ผมต้องถูกกลั่นแกล้งกล่าวหาเช่นนี้เพราะกลุ่มผู้กระทำเขาไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับผมแต่เพียงเพราะผมเป็นมือไม้เป็นสมองของท่านซึ่งศัตรูของท่านย่อมต้องประเมินว่าผมอาจเป็นภัยคุกคามที่จะต่อต้านปฏิบัติการโค่นล้มท่านของพวกเขาสิบสำคัญที่สุดผมต้องกราบขอโทษพี่หนึ่งที่ผมเป็นคนไปขอให้พี่หนึ่งมาช่วยผมทำงานให้กับท่านเพราะท่านมอบหมายงานให้ผมเยอะจนทำไม่ไหวทั้งที่พี่หนึ่งก็มีชีวิตที่ดีรับราชการก้าวหน้าอย่างสงบราบรื่นอยู่ในพื้นที่ภาคสี่เป็นที่ชื่นชมรักใคร่ของพี่น้องตำรวจและประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอดแต่กลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เพราะผมไปร้องขอให้มาช่วยผมทำงานให้ท่านแท้ๆสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะสังคมไทยเป็นสังคมที่เห็นใครดีไม่ได้ยกย่องคนที่เปลือกปากว่าตาขยิบอินฟลูเอนเซอร์นักวิจารณ์ต่างๆรวมทั้งอดีตตำรวจที่ขยันออกสื่อหาแสงก็ล้วนแต่มีเจตนาเพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นอย่าไปบ้าตามเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าฝากฝั่งของทนายบิ๊กโจ๊กนะคะล่าสุดมีการยื่นปปชคัดค้านส่งสำนวนคดีกลับตำรวจค่ะชี้คดีต้องเดินหน้าต่อเตือนแถลงข่าวตำรวจอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายย้ำบิ๊กโจ๊กยืนยันอยู่ไทยสู้คดีเต็มที่ซึ่งเรื่องนี้นะคะเมื่อเจ็ดมกราคมที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะนายสัญญาพัชระสามารถ ทนายความของบิ๊กโจ๊กได้เดินทางเข้ามายื่นหนังสือต่อคณะกรรมการปปชนะคะคัดค้านการส่งสำนวนคดีติดสินบนทองคำกลับไปให้พนักงานสอบสวนซึ่งดำเนินการโดยตำรวจค่ะโดยย้ำว่าคดีนี้ต้องเดินหน้าต่อชั้นปปชไม่ใช่ถอยหลังกลับพร้อมร้องขอความเป็นธรรมให้ตรวจสอบคดีต่อไปตามกฎหมายหลังตำรวจส่งสำนวนให้ปปชเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคลิปดังกล่าวที่ทางด้านของทนายของบิ๊กโจ๊กมีการกล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชน ทุกสาขานะครับที่ให้ความสำคัญนะครับกับ คดีนะครับที่มีผลต่อการดำเนินการในกระบวนยุติธรรมนะครับตั้งแต่ต้นทาง ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็ที่ทราบกันดีแล้วที่ได้มีการไป กล่าวโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปร้องทุกข์ ไปกล่าวโทษนะครับจากที่ผม ได้เห็นนะครับ คำกล่าวหาในส่วนที่เกี่ยวกับคุณภาคภูมิ นะครับผมก็เห็นว่ามีการและก็มีการร้องขอความเป็นธรรมไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับต่อคณะพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการนะครับในการที่จะสืบสวนสอบสวน นะครับและก็ถ้าเห็นว่ามีการกระทำความผิด ก็ให้กล่าวโทษคุณภาคภูมิในส่วน ที่ท่านได้ให้ข้อมูลว่าท่านได้ดำเนินการในการนำสิ่งของบางอย่างไปมอบให้กับกรรมการปปชบางคนที่ประเด็นนี้นะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็พอเห็นปุ๊บเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าหลังวันที่ยี่สิบหกเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าธันวาเนี่ยเราก็ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมเพื่อดำเนินการแต่ปรากฏว่าในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งว่าจะให้เวลาท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเนี่ย ไม่เกินวันที่สิบห้ามกรานะครับในการที่จะยื่นคำให้การเพิ่มเติมใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนของทางเราเนี่ยได้ให้การปฏิเสธโดยมีรายละเอียด ที่ให้ได้ในวันแรกไปแล้วนะครับก็คือปฏิเสธโดยเด็ดขาด นะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดนะครับไม่ได้รู้ถึงเหตุการณ์ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเกิดขึ้น จากอะไรเพราะอะไรนะครับก็เลยพอไปยื่นเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีการดำเนินการใดๆเลย นะครับแต่วันที่ห้าเนี่ยปรากฏว่ามีการนำส่งสำนวนมายังปปช ก็เท่ากับว่าส่งก่อนที่จะ ให้เวลากับทางเราแปลว่าถึงวันที่สิบห้านะครับนะครับแล้วในเรื่องของโต้แย้งความชอบด้วยกฎหมายของพยานหลักฐาน ในการ ในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ ในประเด็นที่หนึ่งก็คือการรวบรวมและการได้มาซึ่งพยานหลักฐานอาจมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับส่วนที่สองนะครับก็เป็นประเด็นในเรื่องของ ต้องขออนุญาตเปิดดูในเอกสารที่มายื่นเลยนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด นะครับ เรื่องที่สองก็คือประเด็นของพยานบุคคลสำคัญนะครับ อาจถูกแนะนำหรือจูงใจ หรือมีคำมั่นสัญญาขู่เข็นหลอกลวง หรือโดยมิชอบ ด้วยประการอื่นใดเพื่อให้ถ้อยคำปรักปรำหรือใส่ความผู้ต้องหารวมถึงท่านรองโจ๊กด้วย ประเด็นที่สามก็คือการไม่ดำเนินคดีกับท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิพิศมัย และประเด็นสำคัญซึ่งปรากฏจากข่าวก็คือประเด็นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเมื่อวันที่ห้านะครับ มีการมอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ท่านพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์และรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้แถลงข่าวนะครับ ซึ่งผมขอตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับ แล้วก็มีการมายื่นในประเด็นวันนี้ว่า มันเป็นการเปิดเผยข้อมูลสำนวนการสอบสวนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของคณะกรรมการปปช ต่อสื่อมวลชน นะครับ ในวันที่ หก มกราคม สองห้าหกเก้า ขัดต่อมาตรา สามสิบหก สามสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศ สองห้าหกหนึ่ง และ ข้อ หก ตามระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าด้วยการตรวจสอบและไต่สวน พศ สองห้าหกหนึ่ง หรือไม่ นะครับ เนื่องจากว่า ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านได้มีการแถลงว่ามีการส่งสำนวนมาปปชในวันที่ห้าแล้วนะครับ แต่วันที่หกเนี่ยนะครับ ยังนำข้อมูลต่างๆเนี่ยเปิดแถลงข่าว ซึ่งข้อมูลดังกล่าวถ้าดูใน มาตรา สามสิบหก นะครับวรรคท้ายเนี่ย นะครับ โดยความรวมเนี่ยก็คือเป็นเอกสารที่เป็นความลับของราชการ ครับ เราก็เลยตั้งประเด็นสงสัยว่า
อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องราวของบิ๊กโจ๊กค่ะแล้วก็วงการสีกากีนี้นะคะเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าร้อนแรงระอุมากๆครั้งนี้นะคะหากเรื่องนี้ค่ะมีความอัปเดตมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวค่ะ